สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะกับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้เราเจอกันที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีนะคะเจอกันช่วงบ่ายๆนิดนึงค่ะพอดีเพิ่งเตรียมส่งมอบรถนะคะ ให้ลูกค้าเสร็จนะ ซึ่งคันนี้จะส่งมอบให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ กับ Cab 4 2.2 L Auto Max Force ใหม่ล่าสุดสีเทาเอลบลูสด้วยนะ วันนี้เราไม่พลาดที่จะพาท่านมารับชมอีกแล้วนะคะ คันนี้ราคาค่าตัวของเขาที่ 880,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะคะ เมื่อบันทึกช่องทางการติดต่อเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมกับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหา 4 ประตูตัวเริ่มต้นตัวกลางๆ ไม่ท็อปมากนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะ คันนี้เป็นรถรุ่น Cab 4 2.2 L Auto Max Force ใหม่ล่าสุดสีเทาเอลบรูค่ะ ราคาค่าตัวนะคะน้องเขาอยู่ที่ 880,000 บาทค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 สีนะคะ จะมีสีเทาเอลบรูสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีขาว Siberian White ถ้าสีขาว Siberian White ราคาก็จะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองค่ะพาทุกท่านมารับชม detail รายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ นี่คือด้านหน้าของเขาเนาะไฟหน้าค่ะจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Bi LED Super Daylight อยู่ภายในโครงเดียวกันค่ะทำหน้าที่ได้ถึง 3 อย่างกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวันไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ทำหน้าที่เป็นไฟสูงไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันด้วยนะด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกนะเป็นหลอดไส้นะคะ เป็นหลอด ฮาโลเจนอยู่นะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นช่องระบายอากาศลดแรงต้านทาน air curtain นะคะ ช่วยลดขาวิ่งได้ลู่ลมแล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะคะ กระจังหน้าดีไซน์แบบ Three Dimension มีการเล่นเฉดสีนะคะ สีเทา สีบรอนซ์เงิน สีดำนั่นเองเนาะเอกลักษณ์นะคะเขี้ยว2ชั้นเนาะมาพร้อมกับโลโก้อีซูโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ช่องระบายอากาศด้านล่างนะคะ ดีไซน์มาใหม่นะคะ ก็มีขนาดใหญ่เนาะภาพรวมแล้วมีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของล้อแม็กนิดนึงนะคะ กับคันนี้ ล้อแม็กค่ะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยขอบ 16 ค่ะล้อตัวยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 215/70 R16 นั่นเอง สัญลักษณ์ Cab 4เป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างเป็นสีดำด้านมีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อย มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ แชสซีค่ะเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะดีไซน์สอดประกบกัน3ท่อนในส่วนของท่อนหน้าสุดรองรับน้ำหนักในเรื่องของเครื่องยนต์ท่อนกลางรองรับน้ำหนักในเรื่องของห้องโดยสารท่อนหลังสุดก็เอาไว้ในรองรับน้ำหนักในเรื่องของการบรรทุกนั่นเองส่วนด้านหลังค่ะไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะคะ Triple Armor LED ดีไซน์3เส้นนะคะก็จะมีเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3นะคะเวลาเหยียบเบรกแสงไฟดวงด้านบนจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่3นั่นเองนะคะเมื่อจับด้านหลังนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in อีซู D-Max สัญลักษณ์เป็นโครเมียมนะคะด้านนี้มีสติกเกอร์ 2.2 Max Force นะ กันชนท้ายดีไซน์ใหม่นะคะดีไซน์ขึ้นลง2 step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะดีไซน์เป็นแบบแยกชิ้นนั่นเองสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ detail รายละเอียดด้านในนิดนึงนะคะรุ่นนี้ค่ะกุญแจที่ได้จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ กดล็อกกดปลดล็อกนะคะ เปิดเข้ามาดูด้านในนะคะแผงประตู soft touch หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมปุ่มควบคุมต่างๆนะคะออกแบบมาใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะพวงมาลัยยูดีเทนมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายเนาะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะในส่วนของระบบความปลอดภัยหน้าจอ touch screen ขนาด8นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเกียร์ค่ะเป็นเกียร์ออโต้8 speed เทอร์โบไฟฟ้านะคะ163แรงม้า450นิวตันเมตรสำหรับแรงบิดค่ะทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะมีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันแล้วก็ขึ้นบนทางลาดชันแล้วก็มีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชันด้วยนะคะมีระบบ Engine Start Stop System ปุ่มดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัติปุ่ม regen เครื่องยนต์ค่ะมีตั้งแต่ยูโร 5 มาเนาะปุ่มปิดระบบ ESC TCS นะคะปุ่ม ปรับระดับไฟหน้าออโต้4ระดับ 0 1 2 3 นั่นเองใส่แก้วน้ำนะคะทุกคน สำหรับรุ่นนี้นะคะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าไวนิลดีไซน์ใหม่มีเส้นสายลวดลายที่เป็นแบบใหม่หมดเลยนะคะเบาะนะคะดีไซน์ปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่เวลานั่งจะรับกับสรีระของเราค่ะช่วยเรื่องการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วย ไปดูห้องโดยสารตอนหลังนะคะเปิดมานะคะในส่วนของตอนหลังก็ ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะดีไซน์แยก 60-40 นะ แบบนี้นะคะ ที่พักแขนดึงลงมานะคะก็จะสามารถวางแก้วน้ำแบบนี้ได้ด้วยเนาะ ไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะกับรุ่นนี้คันนี้ค่ะ สำหรับคันนี้ 2.2 Max Force ใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ใหม่เนาะฝาครอบใหม่หมดเลยค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า 163 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีนั่นเอง เร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะสำหรับ 2.2 Max Force ใหม่นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 15.9 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองเนาะ นี่เป็นรถส่งมอบนะคะ ในส่วนของใบ Eco Stick เราแกะออกแล้วเนาะ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสรับปรึกษาทุกเงื่อนไขนะ มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ 100%บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านสัญญาณมัดนัดรับรถกันอีกทีหนึ่งให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้นะคะเซลล์ปีใหม่ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย